พี่คะ หนูอยากพากย์การ์ตูนมากค่ะ แต่โทนเสียงหนูมันไม่ได้ พี่ก็คงต้องบอกว่าให้น้องเริ่มจากโทนเสียงของน้องเองนี่แหละค่ะ ค่อยๆ ปรับใช้ แล้วถ้าคิดว่ามันเหมาะกับ character ไหน ก็ฝึก character นั้นไปเลย แล้วพอเราชำนาญแล้ว เราค่อยลองปรับเปลี่ยน character และปรับเปลี่ยนโทนเสียงตาม หรือกลับไปบทเรียนแรกของเราเลย โดยการดูหนังเยอะๆ ถ้าน้องอยากพากย์การ์ตูน น้องก็ดูการ์ตูนพากย์ไทย พูดตามเขา จับ character ตามเขา และใช้จังหวะการพูดแบบเขา ฝึกจนชำนาญ เราจะได้เรียนรู้อยู่ทุกวัน และเรียนรู้ใน character ต่างๆอีกด้วย แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่อยากจะบอก พากย์เขียนว่าพอพานสระอากอไก่ยอยักษ์การันต์นะ พี่ผมพากย์เสียงอนิเมะได้ แต่ผมพูดเสียงตัวเองไม่ได้อะ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่หาย น้องคะ เราต้องมาปรับจูนกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ การพากย์คือการเริ่มต้นจากเสียงตัวเอง ปรับแต่งเป็นเสียงตัวละครตามแต่ character แล้วก็วัยของตัวละคร เพราะฉะนั้น น้องจะบอกว่า น้องกลับมาพูดเสียงตัวเองไม่ได้ น้องพูดได้แต่เสียงตัวละครหรือเสียงพากย์ เสียงพากย์นั่นแหละค่ะ มันเริ่มต้นจากเสียงของตัวน้องเอง เพราะฉะนั้น จูนกันใหม่ จูนให้เข้าใจกันใหม่ว่า เสียงที่น้องใช้พูดนั่นแหละค่ะ มันคือเสียงของตัวน้องเอง และอารมณ์ในบทล่ะครับ ดูยังไง คำถามนี้ต่อเนื่องมาจากคลิปที่พี่อธิบายเรื่องการขีดบท ใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้น ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาว่ากันถึงหัวข้อนี้ ปึ้ง ดูบทนี้นะคะ เราสามารถดูอารมณ์จากบท โดยการดูและตีความคร่าวๆจากบทสนทนาที่ตัวละครตอบโต้กันนั่นเอง เราตีความไว้ก่อน จะทำให้เราพอเข้าใจเนื้อหา และเมื่อดูหนังประกอบไปด้วย ความเข้าใจของเราก็จะมากยิ่งขึ้น จนไม่ผิดเพี้ยนไปจากตัวหนังนั่นเอง ส่วนความครบถ้วนของการตีอารมณ์ตัวละคร อยู่ที่ความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ของเรา ซึ่งบางทีอาจจะมาจากการฝึกฝนนั่นเอง ขออนุญาตถามนะคะ ถ้าเกิดตอนพากย์อยู่ <laughs> เกิดสะอึกขึ้นมา <laughs> ต้องทำยังไง <laughs> ขอโทษ พี่ไม่คิดว่าจะมีคนถามอะไรแบบนี้ <laughs> ถ้าเกิดว่าตอนพากย์อยู่เอาพี่ตอบคำถามรวมกับคนที่ถามว่าไอกับจามด้วยเลยนะ ถ้าเกิดตอนพากย์อยู่น้องไอ <coughs> หรือว่าสะอึก <coughs> หรือว่าจาม แล้วน้องสามารถห้ามมันได้ พักมันเอาไว้ก่อน น้องก็ทำค่ะ แล้วก็ค่อย แล้วค่อย แล้วค่อยไปทำหลังพากย์เสร็จ พากย์จบแล้วค่อยไอจามสะอึกหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เต็มที่ แต่ถ้าน้องทำไม่ได้ มันคือเหตุสุดวิสัยที่จะต้องขอโทษเพื่อนร่วมงาน แล้วเทคไปเริ่มต้นซีนที่เราพากย์ตรงที่เราเกิดเหตุสุดวิสัยนั้นใหม่ โอเคนะ พี่ถังซานต้องดูแลเสี่ยวอู่ตลอดไปนะ มีน้องถามว่า ถ้าอยากจะไปเข้าห้องน้ำตอนกำลังพากย์อยู่ต้องทำยังไง ง่ายๆเลยค่ะ อ๋อ ขอโทษนะคะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แบบนี้จะไม่เป็นปัญหาเลยถ้าเราพากย์อยู่คนเดียว แต่ว่าถ้าเราพากย์อยู่ห้า หก เจ็ด แปด คนล่ะทำยังไง ถ้าเราไปเข้าห้องน้ำโดยที่ยังมีตัวของเราพากย์อยู่ในซีน ทุกคนจะต้องหยุดเพื่อรอเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาจังหวะที่เหมาะสมในการเลี่ยงไปเข้าห้องน้ำโดยไม่เป็นภาระกับคนอื่นมากจนเกินไปค่ะ พี่ครับ ผมอยากรู้ว่า ถ้าเราพากย์ตัวละคร เราต้องใส่เสื้อตัวละครไหมครับอ๋อถึงเวลาแล้ว ต้องไปพากย์แล้วฮะแย่แล้ว ไม่มีชุดตัวละครใส่ไปพากย์ ไปพากย์ไม่ได้สิเนี่ยทำยังไงดีอะฮะแต่เราก็พากย์มาหลายเรื่องแล้วนะเออคงไม่เกี่ยวกับชุดตัวละครหรอกมั้ง เพราะไม่งั้นทีมงานจะต้องบอกนักพากย์ว่านัดคิวพากย์วันพรุ่งนี้นะคะ ไปซื้อชุดตัวละครใส่มาพากย์ด้วยนะคะ มันไม่ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่อยู่แล้วค่ะน้องขา ต้องใส่ชุดให้ถูกกาลเทศะแค่นั้น ไม่จำเป็นจะต้องใส่ชุดตัวละคร อ๋อเวลาเราไปพากย์เราต้องคอสเพลย์ไปก็ไม่ใช่ค่ะ เราเอาความสามารถทางการใช้เสียงของเราไปพากย์โอเค